สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชม เราก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อสำหรับในสูตร เด่นล่างสูตร B3 สูตรนี้กัน สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ที่ผ่านมาท่านผู้ชม เราให้เด่นไปที่ 3 2 5 ปรากฏว่าในงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาผลรางวัลออกที่ 3 7 เด่นล่างของเราก็เข้าไปที่เลข 3 หลัก 10 ล่าง ก็เข้าต่อ สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมทั้งหมด 19 งวด 19 งวด ก็มีหลุดอยู่งวดนี้งวดเดียว งวดที่ 14 ที่ออก 89 เราให้ 325 หลุดไป 1 งวด 19 งวดหลุดไป 1 งวดก็เข้ามาทั้งหมด 18 งวด ตามต่อกันสำหรับในสูตรนี้เด่นล่าง 3 ตัว แล้วก็เป็นสูตรที่เข้าเยอะที่สุด ในงวดวันที่ 1 ตุลาท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดูในสูตรคิดคำนวณ เดี๋ยวมาดูคำเตือนของ ทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทาง และสูตรคำนวณเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เดี๋ยวเรามาทบทวนสูตรกันก่อน ในสูตรเด่นล่าง 3 ตัว ในงวดที่แล้วให้ 3 2 5 ผลรางวัลออกที่ 37 เลข 3 ตรงนี้ก็เข้าที่ หลัก 10 ล่าง สำหรับ เลขที่ 1 3 5 7 9 เลขชุดนี้จะเป็นเลขที่เราเสี่ยงทาย ใน 2 ตัวล่างว่าจะมาในเลขคู่หรือเลขคี่ในงวดนี้ก็มาเลขคี่ทั้งหมดทั้ง2ตัวเนาะโดยการดูที่หลัก10ล่างของงวดล่าสุด ดังนั้นในงวดนี้ท่านผู้ชม 3 กับ 7 หลัก10ล่าง เลข3เป็นเลขคี่ดังนั้นในงวดถัดไปในงวดวันที่ 1 ตุลา ที่จะถึงนี้ก็ จะเป็นเลขคี่เหมือนกัน น่าจะมีเลขคี่ 1 หรือ 2 ตัว จะมาให้เห็น 3 1 3 5 7 9 จะเป็นเลขชุดนี้ อย่างน้อย1ตัว ในงวดวันที่1ตุลา สำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชม สูตรเราจะใช้ตำแหน่งหลักแสน หลักแสน1ครั้งบวกด้วย หลักหน่วยบน2ครั้ง เมื่อบวกได้ผลลัพธ์ตัวที่1ก็จะไปลบ1ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่2ผลลัพธ์ตัวที่2บวก3คงที่ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่3ทั้งหมดในสูตรนี้จะใช้เลขเด่นทั้งหมด3ตัว แล้วก็เดี๋ยวงวดนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา คิดคำนวณย้อนหลัง ตั้งแต่งวดที่ออก42เนาะ42ล่าง ในงวดแรกกัน หลักแสน หลักแสนคือเลข5บวกด้วย หน่วยบน2ครั้งเลข3 5บวก3ได้8 8บวก3ได้11ก็เป็น1 1ลดแต้มไป1แต้มก็จะเป็น0 0บวกด้วย3คงที่ ก็ได้3ผลรางวัล2ตัวล่างในงวดถัดมาออก3 1ในงวดนี้ ก็เข้าไปที่ เลข1แล้วก็เลข3ต่อมาในงวดนี้ หลักแสน เป็นเลข5หน่วยบน2ครั้ง บวก4บวก4 5บวก4ได้9 9บวก4ได้13 3ลดแต้มไป1แต้มเป็น2 2บวก3คงที่เป็น5ปรากฏว่าในงวดถัดมาออกที่8 9ในงวดนี้ก็หลุดไป1งวด ต่อมาในงวดนี้ หลักแสน เป็นเลข4บวกหน่วยบน2ครั้ง คือเลข3บวก3บวก3ก็จะเป็น4บวก3ได้7 7บวก3ได้10ก็ได้0 0ลดแต้มไป1แต้มก็เป็น9 9บวก3คงที่ ก็เป็น12ได้2ปรากฏว่า2ตัวล่างในงวดถัดมาออกที่2 1เลข2ตรงนี้ก็เข้าที่ หลัก10ล่าง หลังจากที่หลุดไป1งวด ก็มาเข้าต่อในงวดนี้ ต่อมาในงวดนี้ หลักแสนคือเลข3บวกหน่วยล่าง2ครั้ง คือเลข6ก็จะเป็น3บวก6ได้9 9บวก6ได้15ได้5 5ลดแต้มไป1แต้ม ก็เป็น4 4บวก3ได้7ในงวดถัดมา2ตัวล่างออกที่4 6เลข4ตรงนี้ เข้าที่หลัก10ล่าง ต่อมา ในงวดถัดมาหลักแสนเป็นเลข4บวกหน่วยบน2ครั้ง คือเลข1 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6ลดแต้มไป1แต้มเป็น5 5บวก3ได้8 2ตัวล่างในงวดถัดมาออกที่28เลข8ตรงนี้ เข้าที่หลักหน่วยล่าง ต่อมาในงวดนี้ หลักแสนคือเลข0บวกหน่วยบน2ครั้ง บวก7บวก7 0บวก0ได้0 0บวก7ได้7 7บวก7ได้14 4ลดแต้มไป1แต้มเป็น3 3บวก3ได้6ในงวดถัดมา2ตัวล่างออกที่94เลข4เข้าที่หลักหน่วยล่าง ต่อมาในงวดนี้หลักแสนเป็นเลข1หน่วยบนคือเลข6บวก2ครั้ง1บวก6ได้7 7บวก6ได้13ก็ได้3 3ลดแต้มไป1แต้มเป็น2 2บวก3ได้5ในงวดล่าสุดให้3 2 5ปรากฏว่าเลข3ก็เข้าที่หลัก10ล่าง ต่อมาท่านผู้ชมมาดูในงวดวันที่1ตุลาว่าในชุดเด่นล่าง3ตัวนี้จะได้ที่เลขอะไรบ้าง หลักแสนคือเลข6หน่วยบน2ครั้งเป็นเลข2ก็บวก2บวก2 6บวก2ได้8 8บวก2ได้10ก็เป็น0 0ลดแต้มไป1แต้มเป็น9 9บวก3คงที่ก็ได้12 เด่นล่าง3ตัวในงวดนี้ทำได้0 9 2ในงวดที่20ทำได้0 9 2งวดวันที่1ตุลาคม 2567สำหรับในสูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชม ก็นี่เลยถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบในเรื่องสูตร ถ้าสูตรนี้ยังเข้าต่อ เป็นงวดที่ 19 ก็ตามนี้เลย หลักแสน1ครั้งบวกหน่วยบน2ครั้ง ได้ผลลัพธ์ตัวที่1ลดแต้มไป1แต้มได้ผลลัพธ์ตัวที่2ผลลัพธ์ตัวที่2บวก3คงที่ก็จะได้ผลลัพธ์ในตัวที่3ก็จะเป็นชุดเด่นล่าง3ตัวสำหรับในสูตรนี้จะเป็นสูตรเด่นล่างสูตร B3 แล้วก็มีสถิติเข้ามาแล้วทั้งหมด18งวดเนาะหลุดไป1งวด ก็ถือว่าเข้าเยอะมากสำหรับในสูตรเด่นล่างสูตรนี้แล้วก็ นำมาเสนอนำมาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันต่อในงวดวันที่1ตุลาคมนี้ สำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่า จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเรา ที่จะหาสูตรใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ